ในขณะที่เรานั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างนี้ ปรากฏว่าพระอรหันต์จี้กงเนี่ยท่านลอยมา พระอรหันต์จี้กงเนี่ยท่านมาเลยท่านลอยมาเลย ลอยมาท่านก็เลยพูดว่าเอ้ยจะพอจะไปสงสัยมันหัวมันทำไม มีอะไรก็ฉันมันไปเถอะกินมันไปอย่าไปยึดมั่นถือมั่นหัวมัน ทำไมเช่นนั้นเนี่ย ไอ้โลกของความยึดถือเนี่ยมันจะไม่สลาย ไอ้ที่มันตามมาจริงๆเนี่ยไอ้วิญญาณธาตุที่มันตามมาจริงๆเนี่ย มันตามมาเพราะว่าเรามีบุพกรรมกับมัน นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ว่าจะมาเป็นอรหันต์จี้กงเนี่ยพระผู้ปล่อยวางได้แล้วเนี่ยมันบ้าขนาดไหนชีวิตเนี่ยมันจะต้อง คือยิ่งดียิ่งบ้ายิ่งดียิ่งทุกข์ ยิ่งดีมันก็ว่ายิ่งมีมารมาผจญ ปล่อยวางมันไปเลย หลายคนเราก็สงสัย แล้วก็ถามกันกับทุกคนเลยว่า คือ ถ้าเราอ่านตรงๆนี่ก็อ่านจะแทบจะอ่านไม่ถูกหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อละบอกนี่ก็จะถูกอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าอรหังพุทโธ เขาเรียกว่าเป็นภาษาบาลีอ่ะ คำว่าอรหังพุทโธเนี่ยมีเรื่องเล่าให้ฟัง คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ตัวหลวงพ่อเองเนี่ย คือไปบำเพ็ญอยู่ในถ้ำมืด บำเพ็ญแบบบ้าเนี่ย <laughs> บ้าไปเลย ทีนี้ พอมันบ้าแล้วจะทำยังไงล่ะ ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้พวกวิญญาณธาตุเป็นแสนเป็นล้านตัวเนี่ย มันเลยคุมขาหลวงพ่อ วิญญาณธาตุนี่คืออะไร <coughs> อะไรก็แล้วแต่ นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวิญญาณเนี่ยเขาเรียกวิญญาณธาตุหมด ซึ่งมันเป็นโลกที่ ลึกลับมากไอ้วิญญาณธาตุเนี่ย อย่างเวลาพระไปปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็คือการปฏิบัติ แต่ถ้าลองบอกว่าอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่มากระทบพระเนี่ยจริงๆมันก็คืออารมณ์แต่มันยังไม่เป็นรูปร่าง แต่อารมณ์ที่มันเป็นรูปร่างเมื่อไรวันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณธาตุ ทีนี้อารมณ์เนี่ยมันร้อยแปดพันประการเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด มุ่งหวังอยู่อย่างเดียวก็คือ วิญญาณเหล่านี้ มันมีทั้งดีมันมีทั้งชั่วมันมีทั้งงี่เง่าเลยเยอะแยะไปหมดเลย ปรากฏขึ้นมาว่าวิญญาณเนี่ย มันจะสืบเนื่องมาจากว่าหลวงพ่อเนี่ย ไม่ค่อยมีสติสตังค์ที่สมบูรณ์นี่ หรือว่า มันไม่ได้พิจารณาธรรมนี่ รวบรัดตัดตอนแล้ว เห็นแต่มันร้ายไปหมดนี่ และใจของหลวงพ่อนี่มันก็มีสติสตังค์อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าใจของเราเนี่ยมันถูกเปิดกว้างออกไปไปรับวิญญาณมาก ยิ่งแต่พวกบ้าๆนี่เนี่ยไอ้พวกบ้าๆที่เดินตามถนนเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้บ้านะ จริงๆแล้วมาก่อนหลวงพ่อก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือเดินบ้าไปตามถนนนี่แหละเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเนี่ย คือเดินไปเดินมาในปีสองปีนะก็เดินไม่อยู่นั่นแหละ จนรู้ได้เลยนะว่า จริงๆไอ้คนบ้าๆเนี่ยมันมีโลกของมัน แต่เพียงแต่แค่ว่าโลกคือจิตมันกับวิญญาณเนี่ยมันติดกัน มันติดกันทีนี้วิญญาณที่ว่า วิญญาณเหล่านี้พอมันเข้ามาสู่จิตของเราปั๊บเนี่ยโอ้โห มันสอนเราทุกรูปแบบไปเลย มันก็เล่าเรื่องราวนั่นเล่าเรื่องราวนี้ออกมา จนเป็นเหตุทำให้ ตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลย วันทั้งวันคืนทั้งคืนนั่งคิดไปแล้ว คิดว่าจะหนีมันได้ยังไง วัดว่าไอ้จิตของเรานี้เนี่ยโอ้โหมันไปเปิดรับมันนี่เต็มๆเลยนะ กลางคืนก็นอนไม่ได้กลางวันก็นอนไม่ได้ มันจะต้องอยู่กับพวกมันเพราะว่าตานี่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็เลยเป็นเหตุทำให้หลวงพ่อเนี่ยกระเซิงกระเซิงหนีไปนู่นต่างอำเภอ จะมีอยู่คืนหนึ่ง มันทุกข์แล้วทุกข์มันไม่รู้จะทุกข์มีท่าไหนก็นอนคุ้มโป่งอย่างนี้แหละ อยู่ๆ ก็มีโยมอยู่คนหนึ่งเขารู้ว่าเราเนี่ยไม่ฉันอาหารมาหลายวันแล้วแหละ เขาก็เลยเอาน้ำเต้าหู้มาให้ฉันตอนเย็น พอตอนน้ำเต้าหู้เนี่ยมาฉันตอนเย็นก็ไอเราก็กังวลว่าเอ๊ะน้ำเต้าหู้มันจะบาปหรือเปล่าวะ คิดหน้าคิดหลังเลย ฉันได้อยู่อย่างเดียวก็คือกาแฟกับน้ำตาลแค่นั้นแหละ คอฟฟี่เมทแต่ฉันไม่ได้ ในขณะที่เรานั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างนี้ ปรากฏว่าพระอรหันต์จี้กงน่ะท่านลอยมา พระอรหันต์จี้กงน่ะท่านมาเลยท่านลอยมาเลย ลอยมาท่านก็เลยพูดว่าเอ้ยจะพอจะไปสงสัยมันหัวมันทำไม มีอะไรก็ฉันมันไปเถอะกินมันไปอย่าไปยึดมั่นถือมั่นหัวมัน ทำไมเช่นนั้นเนี่ย ไอ้โลกของความยึดถือเนี่ยมันจะไม่สลาย ไอ้ที่มันตามมาจริงๆเนี่ยไอ้วิญญาณธาตุที่มันตามมาจริงๆเนี่ย มันตามมาเพราะว่าเรามีอุปกรรมกับมัน นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ว่าจะมาเป็นอรหันต์จี้กงเนี่ยพระผู้ปล่อยวางได้แล้วเนี่ยมันบ้าขนาดไหนชีวิตเนี่ยมันจะต้อง คือยิ่งดียิ่งบ้ายิ่งดียิ่งทุกข์ ยิ่งดีมันเหมือนกับว่ายิ่งมีมารมาผจญ ปล่อยวางมันไปเลย กินมันไป อะไรก็อย่าให้หัวมันดีสักอย่าง พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาแล้วไอ้ขณะที่เราบ้าๆเนี่ย พอแต่พระอรหันต์จี้กงเนี่ยท่านลอยมาดิ ลอยมาปั๊บเราก็มาฉันเราก็เลยถามว่า หลวงพ่อว่าไงหลวงพ่อฉันว่าฉันได้ดีว่าฉันไปเลยฉันไปอย่างเงี้ย เขาให้มาก็กินมันไปเลยอย่าไปสนใจ เราก็เลยเอาไอ้หลอดเนี่ยแทงถุงยางเนี่ยแทงถุงยาง ไอ้ถุงยางน้ำเต้าหู้อะ แล้วก็ดูด พอดูดไปดูดมาดูดจนหมดแค่นั้นแหละ แล้วก็โอ้อิ่มได้สบายด้วย หิวก็ไม่หิว สบายท้องแล้วแหละเรา ปรากฏว่าบนหัวของเราตรงนี้ก็หน้าผากเนี่ยมันสว่างขึ้นมา พอมันสว่างปุ๊บขึ้นมาปั๊บมันมีตัวหนังสือเนี่ยเขียนว่าอรหังพุทโธเนี่ย ปรากฏขึ้นอยู่กับหน้าผาก พอปรากฏขึ้นอยู่กับหน้าผากที่ไอ้อรหังพุทโธมันก็สว่างออกสว่างออกสว่างออก พอสว่างออกขึ้นมาเสร็จปั๊บทีนี้พระอรหันต์จี้กงเนี่ยท่านก็เลยพูดว่า นี่เห็นไหมนี่เป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ย ไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยนะ ที่วิญญาณธาตุที่มันตามเราเนี่ยเพราะว่าเรายังมี เพราะเรายังมีตัวเราอยู่ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องไม่มีตัวเรา มันถึงจะไม่มี มึงเห็นหลวงพ่อไหมเนี่ยมึงเห็นหลวงพ่อไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย หลวงพ่อเป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นอะไรได้หมด อาหารของหลวงพ่อน่ะอยู่ทุกคนทุกแห่งอยู่ตรงไหนกินมันตรงนั้นไม่คิดหัวมันแล้ว พอจากนั้นเป็นต้นมาไอ้ใจที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นที่คว่ำที่ว่าวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย วัดว่ามันสว่างออกเลย พอมันสว่างออกแค่นั้นแหละก็ปรากฏขึ้นมาว่า อีข่าวนี้เนี่ย พอเรามองไปตรงไหนขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างพอแต่ลุกขึ้นตอนเช้าปั๊บพอเรามามองโยมนี่เป็นกระดูกหมดเลยนะ มองโยมนี่เป็นกระดูกเลยมองผู้หญิงผู้ชายนี่แก้ผ้าหมดเลยอ่ะไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะ มันมองทะลุไปถึงขนาดนั้นเนี่ย พอมันมองต้นไม้มันก็มองเห็นรากไม้ พอมันมองเห็นรากไม้มองเห็นต้นไม้มันก็มองเห็นว่าใบไอ้ตัวนี้มันออกมาก่อนใบตัวนี้มันออกมาหลัง แล้วก็เซลล์ต้นมงต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเลี้ยงใบมันเลี้ยงยอดมันเลี้ยงดอกมันได้อ่ะคือมันไปมองเห็นในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย มันไปมองเห็น จากนั้นเป็นต้นมาพระอรหันต์จี้กงเนี่ยท่านก็เลยบอกว่า ทุกข์เพราะทุกข์เนี่ยเพราะเรายึดถือว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยบุพกรรมภิกษุไม่เหมือนกัน อย่าไปยึดถือมันเหมือนกันนะถ้าเหมือนกันแล้วบ้าเลยนะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พอจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไอ้คำว่าความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันฟัดว่าวางไปเลยวางไปอัตโนมัติเลยนะ วางไปก็สบายเลยอีกคราวหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้วิญญาณธาตุที่มันขาเรากระทืบเราจะตายคาตีนมันเนี่ยโอ้โห อีกคราวนี้มันมาเลย มันมาขอขมาเรา มันมาขอขมาเรา มันก็บอกว่าเฮ้ยจากนี้ไปเนี่ย กูไม่มาวุ่นวายกับมึงแล้วแหละ กูมาขอขมามึงนะ ไอ้ที่กูให้มึงบ้าเนี่ย ก็เพื่อต้องการอยากให้มึงเนี่ย ร่วงรู้ถึงว่าพวกบ้าเนี่ย พวกที่เพี้ยนเนี่ย และก็พวกที่ว่ากินนอนอยู่ข้างถนนจริงๆที่มันคุยคนเดียวมันเนี่ย จริงๆแล้วมันมีโลกของมัน คือมันมีโลกอยู่โลกหนึ่งเนี่ยมันติดโลกตัวนี้เอาไว้ แล้วมันก็ชวนคุยเลย เขาเรียกว่าวิญญาณธาตุ มันมีทั้งฝ่ายบาปทั้งฝ่ายบุญ บางคนฝ่ายบุญก็เห็นเทพเห็นเทวดาเห็นสวรรค์ไป แต่ถ้าฝ่ายบาปไปเห็นแต่เปรตเห็นแต่พวกยักษ์พวกมารไปพาไปอยู่แต่ในที่ที่มันตกอับไป กูให้มึงเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ยกูให้มึงเห็นแล้ว ว่าที่กูพามึงเดินไปเดินมาทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยไม่เป็นตาลับตานอนแล้วก็เดินแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำออกมาเนี่ย ตอนนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่า โลกพวกนี้มีจริง แล้วก็คนไม่รู้ก็บอกว่าเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ย ไอ้คนนี้มันบ้าแต่จริงๆมันไม่ได้บ้าหรอก เพียงแต่ว่าคนดีเนี่ยไม่สามารถมองเห็น โลกวิญญาณ ที่มันมาติดใกล้คนบ้าได้ ก็เลยไปคิดว่ามันเนี่ยเป็นคนบ้า แต่แท้ที่จริงมันไม่ได้บ้า เพียงแต่แค่ว่าภพหยาบภพที่มันต่ำทรามเนี่ย เข้ามาใกล้มัน พวกเหล่านี้เขาก็เรียกว่า คนบาปเนี่ย คนไม่ค่อยมีบุญ อาจจะมีกรรมมีเวรกันมาในอดีตชาติ แต่ตอนจากนี้ไปนะเนอะว่า กูไม่สารวนก็มึงแล้วแหละ มึงจะได้เป็นอิสระสักที พอกูมาขอขมามึง ต่อไปเนี่ยนะ มึงเอาเรื่องราวของพวกกูเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังเลยว่า พวกบ้าก็ดีพวกนี้ก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีโลกของมันมันสามารถอยู่ในโลกวิญญาณของมันได้ พอแต่เราไปเห็นอย่างนั้นขึ้นมามันก็เลยมานั่งเล่าให้เขาฟังว่าโอ้ยพวกบ้าๆเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แท้จริงๆมันมีโลกของมัน หลวงพ่อนี่ไปผจญมาจริงๆนี่ประมาณก็2 ปีเนี่ย กว่ามันจะหายนะ <laughs> นี่เขาเนี่ยรู้เลยรู้เคล็ดลับมันเลย รู้เคล็ดลับมันเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยอรหังพุทโธเนี่ย เป็นคาถาน่าจะเป็นธรรมของพระอรหันต์จี้กงที่มาปลดล็อกให้เราอ่ะ ท่านคงจะสงสารเราไม่ให้เราบ้าต่อมั้งก็เลย ไอ้น้ำเต้าหู้ลูกเดียวเนี่ยนะ กินในยามวิกาลกินมันไปเลยกินไปกินมาฟาดมามันแจ้งได้อีก <laughs>